ตอนนี้ทาง YouTube ของเรามีแฟนเพจให้ทุกคนมากดติดตามกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครมีอะไรสอบถามได้เลย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในแมพ Dragon Adventure และคะพี่คะหาเงินยังไงเหรอคะก็ ไปทำฟาร์มเก็บเวลตีมอนอะไรพวกนี้ค่ะน้อง ไม่ค่ะ เบื่อแล้วเบื่อแล้วเอาวิธีอื่นนะคะ เอาวิธีอื่น น้องจะเอาแบบไหนล่ะคะ คือเอาแบบที่แบบยืนเฉยๆอะค่ะ ไม่ต้องเดินไปเดินมาค่ะ เหนื่อยค่ะ งั้นเอาวิธีนี้นะคะ น้อง เอาวิธีไหนล่ะคะ วิธีนี้นะคะ น้องก็เข้าไปในเกมนะคะ แล้วก็กดเข้าไปในโลกสุดท้ายนะคะ โลกสุดท้าย กดอย่างนี้เลยค่ะปึ๊บ พอน้องดาวน์โหลดเสร็จนะคะ น้องก็ตรงไปตกปลาได้ค่ะ ยืนเฉยๆตกปลาได้เลยค่ะ AFK ยาวยาวอะไรไปเลยค่ะ พอตกปลาได้เยอะแล้วค่ะ น้องก็เอามาขายที่โลก แรกนะคะ โลกจุดเกิดของเรานะคะ เนี่ยค่ะ พอเราตกปลาได้เยอะๆนี่ อีก36ตัวได้1,000กว่าบาทแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะน้องว้าวพี่งั้นเดี๋ยวหนูไปตกปลาก่อนนะพี่ บ๊ายบาย น้องๆอย่าลืมกด Like กดติดตามให้ช่องพี่ด้วย น้อง น้อง